ขายไงคะ
มะยงชิดโลละ200ค่ะ ถ้าไม่มีขั้วโลละ180มะปรางหวานโลละ200ค่ะ
อันนี้พวงนี้โลเท่าไหร่
พวงหนึ่งเหรอคะ
อืม
พวงหนึ่งก็โลกว่าๆค่ะถ้าพวงนี้ก็โลนิดๆอันนี้เกือบน่าจะเกือบ2 โล
อ่ะอันนี้หอมเขียวๆหอมกินได้หลายวันอะ อันนี้
อันนี้เป็นมะปรางหวานมันก็จะหวานเลยนะคะ
มะปรางเหรอ
ถ้ามะยงชิดก็จะเปรี้ยวอมหวาน
อ่ามันยมชิดดีกว่า
มะยงชิดมีแต่พวงใหญ่ค่ะอันนี้ก็
สวยอะ อันนี้เท่าไหร่อ่ะ
โลละ200
อันนี้โลหนึ่งเหรอ
เกินโลค่ะเพราะว่าลูกมันใหญ่ด้วย
ทำพวงสวยแล้วกำลังทำพวง พนักงานทำพวงทำสวยอ่ะ
อันนี้กำลังทำพวง
สวยไหม
มันเกินโลนะคะ
เกินโลไหมเนี่ย เอามาปางไว้
นี่เกือบ2 โลเลย
เกือบ2 โลเหรอ
ลูกมันใหญ่ด้วยค่ะ
อันนี้มะปรางสีจะต่างกัน มะยงชิดจะสวยว่าเหมือนไข่ไก่เลยอะ